สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
อ่ะฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ตุล
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมจนถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ
อือหือ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตุลบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เดือนนี้เนี่ยนะเขาจะเป็นเดือนที่เขาหัวเราะได้ ยิ้มหวานหวานแต่น้ำลายจะไหลไหม <laughs> ฝันอยู่
<laughs>
เราบอกเลยเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุภะ
ค่ะ อืม
สุภะก็คือความสุขสมบูรณ์สมหวังแน่นอนแล้วก็มีความสำเร็จร่วมด้วยเปิดมาดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการงานเป็นราชาโชคคือตอนนี้ดาวศุกร์อะตั้งแต่วันที่1ถึง29เนี่ยเขาจะอยู่แบบนี้เลยนะเท่ากับว่าการงานของเขาเองเนี่ยก็จะเจอกับสภาวะเหมือนกับว่าตัวเขาเองไปอยู่กับงานเลยต้องทำต้องจี้ต้องคอยอะไรตลอดเวลาแต่มันมีความสำเร็จรออยู่เพราะว่าอะไรเพราะดาวอังคารเนี่ยนะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็การเงินทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะได้รับการตอบรับที่ดีเช่นบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็จะมีนู่นนี่นั่นมีผู้ช่วยมีลูกน้องมีบริวารมีใครต่อมีใครเนี่ยคอยช่วยเหลือดีอยู่
อืม
หรือลูกค้าก็ให้ความร่วมมือด้วยเพราะว่าดาวปัตตานีเนี่ยนะตอนนี้มีดาวพฤหัสเป็นราชาโชคก็เล็งมาทำให้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างคือดีหมดเลยแต่คุณเองจะปล่อยมือไม่ได้จะปล่อยวางเพิกเฉยไม่ได้ตั้งแต่1ถึง29ต้องพยายามติดตามต้องพยายามแบบ
ค่ะ
recheck ตลอดเวลาอย่าให้มันหลุด timing เด็ดขาดสำหรับงานของคุณเราต้องบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วมีตำแหน่งอยู่รับราชการด้วยนะตุลเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยน้องตาช่างเนี่ยจะมีความกดดันในเรื่องงานนิดนึงอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสบดีมาจากเรียนอริสัชชะด้วยมะเร็งลัคนาทำให้คุณรู้สึกว่าผู้หลักผู้ใหญ่รักและเอ็นดูเหลือเกินอะไรก็เรียกเหลือเกินหรืออะไรแต่มันเป็นการ
อ่า
show off เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
คือตอนนี้มีอะไรดีๆก็โชว์ไปเลย
ใช่อย่างที่คุณริต้าเคยพูดเลยว่าตุลเนี่ยนะเขาเหมือนได้รับโอกาสพิเศษเพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวะนี้เนี่ยนะคุณต้องโชว์คุณอย่านิ่งคุณอย่าอยู่ใน
ค่ะ
safe zone ของตัวคุณเองคุณต้องออกสู่สังคมโลกกว้างแล้วผู้ใหญ่ที่เรียกเนี่ยนะเขาเรียกเพื่อให้โอกาส
ค่ะ
เขาไม่ได้เรียกมาดุว่าใดๆทั้งสิ้นแต่เขารู้สึกว่าคุณน่ะทำได้เขาไว้วางใจเขาจึงเรียกแต่คุณนี่ต้องรู้ไว้ก่อนเพราะฉะนั้น1ถึง29งานคุณจะรู้สึกว่าแน่นมากก็ไม่เป็นไรทำไปเถอะนะ
ค่ะ
มาเริ่มกันในวันที่2มิถุนาเลยดาวพุธอ่ะ
ค่ะ
ดาวพุธเนี่ยเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะตอนนี้เนี่ยนะอย่างที่บอกว่าพอผู้หลักผู้ใหญ่เรียกหรือจะมีอะไรก็แล้วแต่กดดันอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้
อือฮึ
เราอย่าเพิ่งพูดทั้งหมด อะไรที่เรารู
อย่าเพิ่ง้บ่น
นั่นแหละกำลังจะบอกงี้
<laughs> โอ๊ยอะไรกันนักกันหนาโน่นนี่นั่นไม่เป็นไรให้คิดซะว่าเป็นช่วงปล่อยของ ไปให้คิดซะว่าเป็นช่วงที่ว่าโอเคเราเก่งอะไรบ้างแล้วเราคืออยากให้คนรู้อยากให้คนเห็นอยากให้คนรู้ว่าเราเก่งอะไรบ้างตอนนี้คือพูดง่ายๆไม่ต้องรีบค่ะ
อ่ะ
ค่อยๆทำแล้วสิ่งที่ทำมันจะเห็นผลได้ไม่ช้า
น้องแต่ช่างต้องฟังเลยนะเพราะว่าคุณลิต้าพูดเนี่ยนะเขามีประสบการณ์มา
อ่า
มันก็จะมีเขาเรียกว่าช่วงๆเนอะเพราะว่าตามที่เราดูกันเนี่ยจะมีองศาหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีช่วงที่เราพูดได้เราก็พูด
อืม คือดาวประจำตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วคือดาวศุกร์
เด่นอยู่นะ
แล้วตอนนี้ดาวศุกร์เขาอยู่ในตรงที่ว่ามงลง เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามงลงยังไง
จะหลุดไหม <laughs> มงจะหลุดไหมแต่
มงจะหลุดไหมมงคือตอนนี้คุณอย่าให้มงหลุดเป็นอันขาดเพราะคุณกำลังจะเตรียมตัวรับมงแล้วนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้องศาอยู่ที่ดาวพุธมรณะเนี่ยนะคุณจะต้องแบบเหมือนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในใจก่อนเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียด
อ่า ตั้งใจก่อน
เก็บรายละเอียดไว้ก่อนทุกมุมทุกซอกเลยอย่าพึ่งและอย่าพึ่งพูดอย่าพึ่งบ่นอย่าพึ่งว่าอะไรทั้งนั้นตอนนี้ก้มหน้าทำไปก่อนไม่ใช่รับชะตากรรมเราต้อง
อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งถอดใจ ค่ะ
show off โชว์ของนั่นเองนะ
ค่ะ
เรามาต่อกันในวันที่15มิถุนาเลยค่ะดาวอาทิตย์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะเราได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคตอนนี้นะสุภะลาภะมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้แสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ดาวอาทิตย์เป็นใครก็เป็นคนที่มีอำนาจเหนือเราแน่นอนก็เป็นคนที่เหมือนเป็นคู่สมพลกับดาวศุกร์เลย
ค่ะ
16ก็เป็นคนที่สนับสนุนคุณเป็นคนที่ให้โอกาสคุณเป็นคนที่เรียกใช้คุณทุกวันนี่แหละ
อ่า
นะเขาเป็นราชาโชค
เป็นช่วงเป็นคนที่ทำให้คุณได้โชว์ของนี่แหละ
นั่นแหละเป็นคนที่แบบว่ากวักมือกวักไม้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะเขาเป็นราชาโชคคุณก็ต้องทำคุณก็ต้องฟังหรือคุณก็ต้องตามเขาไปก่อนอย่าเพิ่งไปบ่นหรืออย่าเพิ่งไปเหนื่อยใจอะไรตอนนี้แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยนะเปรียบเสมือนแสงสว่างเป็นราชาโชคด้วยอยู่ในเรือนของความเจริญก้าวหน้าของคุณอีกทำให้คุณก็เริ่มรู้สึกว่าตอนนี้ฉันมีแววแล้วนะจะมีแววแล้วปลายปีนะจะขออะไรฉันต้องได้แน่เลยสัมพันธ์ไปในเรื่องการเงินการทองเลยเพราะดาวอังคารก็มาอยู่รวมกับดาวศุกร์ด้วยแล้วปีนี้เนี่ยนะเป็นปีที่อังคารกับศุกร์เนี่ยเขาแบบคอเคลียร์กันตลอดถึงแม้จะห่างกันก็ไม่เกิน2เรือนคือเขาก็จะไม่อะไรกันตลอดเนี่ยแสดงว่าทั้งตัวคุณแล้วก็การเงินเนี่ยถือว่ามีความโชคดีทั้งปีเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่เราต้องบอกว่าคุณต้องเก็บแต้มและเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเดือนหน้าคือเดือนการงานที่คุณจะเจอกับงานที่ดีมากๆจริงๆนะมาต่อกันในวันที่18มิถุนาเลยค่ะดาวพุธเดินมาติดๆเลยตอนนี้
<laughs> อืม ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
เปิดปากได้ เปิดปากได้แล้วแง้มก่อนเลยดาวพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะแล้วเป็นเกษตร
ค่ะ
หยุดไม่พูดไป16วัน
อ่า
พอวันที่18ปุ๊บคราวนี้แหละพูดอะไรใครก็รักใครก็เชื่อ ไม่เชื่อลองทำดูนะ
อ่า
เราบอกเลยเมื่อกี้คุณลิต้าบอกแล้วว่าหยุดก่อนเก็บรายละเอียดอย่าเพิ่งพูด
อ่า
พอ18ปุ๊บพูดได้เลยตอนนี้คุณ
เพราะเรามีข้อมูลแล้วไง
ใช่พอเรา
ทำแบบไหนดีทำแบบไหนไม่ดีทำไหนต้องเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเรามีข้อมูลละ
ใช่ตอนนี้นะคุณพูดอะไรก็แล้วแต่จะมีคนเชื่อถือจะมีคนฟังจะมีคนคล้อยตามมากทำให้คุณรู้สึกว่าฉันน่ะมีเป็นอะไรที่แบบเป็นคนสำคัญเป็นคนพิเศษหรือมีแววที่ฉันจะมีความสำเร็จในปีนี้ซะแล้วเพราะว่ามิถุนาเนี่ยคือครึ่งปีแล้วนะเพราะฉะนั้นโค้งสุดท้ายที่กำลังจะเข้าเหยียบไตรมาสที่4เนี่ยทำให้ตัวคุณเริ่มรู้สึกว่าฉันเนี่ยนะมีความพัฒนาในเรื่องหน้าที่การงานแล้วเพราะฉะนั้นตำแหน่งอะไรต่างๆที่ฉันจะขอในช่วงเร็วๆเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องเก็บแต้มเข้าไว้นะคะมาต่อกันสุดท้ายเลยวันที่30มิถุนาเราบอกแล้วว่าศุกร์กับอังคารเขาเดินมาด้วยกันจริงๆวันเดียวเลยนะเดินเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะการเงินเข้าลาภะแบบนี้เนี่ยนะโชคลาภมาเต็ม
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ดาวประจำตัวเข้าลาภะแบบนี้เนี่ยนะทำอะไรก็มีแต่สิ่งดีๆตอนนี้การงานเบาลงอย่างที่บอกว่าพอ1ถึง29การงานกดดันนิดนึงอดทนหน่อยอดทนให้เป็นละกันนะเพราะฉะนั้นพอหลังวันที่29วันที่30ปุ๊บจังหวะการงานเบาลงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคือโล่งโปร่งสบายทำให้คุณรู้สึกว่าภาระที่ทำอยู่หรืออะไรที่ทำอยู่คือดีขึ้นมากเลยมิหนำซ้ำการเงินเข้าลาภะแล้วทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าสิ้นเดือนเนี่ยไม่สิ้นใจแล้วที่ผ่านมาเกือบจะสิ้นใจ
อ่า อืม อืม ค่ะ อืม
เดือนนี้ไม่สิ้นใจเดือนนี้รู้สึกว่าโอ้การเงินดีขึ้นโดยเฉพาะเจ้าของกิจการเริ่มแบบยิ้มได้หัวเราะได้ในเรื่องการเงินการทองเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะของน้องตาช่างเนี่ยตอนนี้การเงินเริ่มดีคุณต้องวางแผนจัดการเพราะอะไรดาวเสาร์ค่ะคุณที่อยู่ในเรือนปุตะสัมพันธ์พันธุคือทรัพย์สินบ้านรถที่ดินหรือความมั่นคงไปเข้าปุตะให้โอกาสคุณรวยไป2ปีครึ่ง
ค่ะ อ่า
ให้โอกาสคุณรวยแล้วนะคุณจะรวยได้ไหมนี่แหมเขาเรียกว่าเราท้าทายกันไว้ก่อนเลยตอนนี้แต่น้องตาช่างรวยได้แน่นอนเพราะว่าอย่างน้อยปีนี้พฤหัสที่เล็งลัคนาทำให้คุณมีโชคลาภโอกาสพิเศษจังหวะดีๆแต่คุณอย่าลืมนะว่าคุณเองก็จะไม่เหมือนลัคนาอื่นที่อาจจะรู้สึกว่าโชคลาภของฉันเขาเรียกว่าอาจจะมาจากความยากลำบากนิดหน่อย
ค่ะ อือฮึ
ทุกคนรู้สึกว่าทำไมได้ง่ายจังทำไมฉันได้ยากจังทำไมรู้สึกงั้นเพราะดาวพฤหัสมาจากเรือนอริไง
อืม ค่ะ
แล้วพอเรามาดูเรื่องคู่ตอนนี้คู่เนี่ยมีดาวราหูที่เล็งลัคนาแล้วดาวคู่คือดวงเดียวกับการเงินแล้วมาอยู่ลาภะคือเรื่องคู่สำหรับคนมีคู่เนี่ยตอนนี้ happy มาก
อ่า
ต้องบอกก่อนว่า happy มากแม้กระทั่งดาวราหูเนี่ยบางคนมองเป็นเงาหรืออะไรต่างๆคือปัญหามันเริ่มแบบเจือจางแล้วแหละเพราะพฤหัสเข้ามาดับร้อน
อืม
เราบอกเลยแล้วมฤตยูคือออกแล้วทำให้ตัวคุณเริ่มรู้สึก happy แล้วไม่มีอะไรแล้วทุกอย่างคือเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าสบายใจได้สำหรับคนโสดตอนนี้ก็มีคนคุยอยู่ happy ดีนะรู้สึกจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยมิแน่นะ ปลายปีนี้นะ
ค่ะ
คุณอาจจะมีข่าวดีแจกการ์ดพิมพ์กับคุณลิต้าก็ได้ เราต้องไปนะเนี่ย <laughs> นะคะ
<laughs> ค่ะ
ภารกิจที่เพิ่งไปได้มาเนี่ยคืออะไรไหนพูดสิ
มงลงภารกิจมงลงคือเป็นภารกิจดาวศุกร์ค่ะที่ริต้าเคยบอกไปว่าตอนนี้ดาวศุกร์ดาวพฤหัสตอนนี้คือเจิดจรัสมาก
อ่ะ ค่ะ โอ้โห
ช่วงที่บอกไปว่าช่วงต้นๆอาจจะน้อยๆหน่อยอะไรหน่อยแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยหลังจากประมาณสัปดาห์ที่3ของเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ว่าดาวศุกร์ทำงานเต็มที่แล้วแล้วก็เดือนหน้าที่คุณฟังมาตั้งแต่ช่วงต้นคลิปริต้าก็จะเสริมแบบนี้ค่ะว่าคุณจะเห็นว่ามันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าดาวต่างๆเนี่ยเขาจะไปอยู่ในเรือนที่เป็นคุณ
เหมือนกระตุ้น
เป็นเรือนที่ทำให้แต่ละอย่างแต่ละสิ่งมันเริ่มเดินหน้ามากขึ้นอยู่ในวงโคจรที่มีการทำมุมกันอะไรกันดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นริต้าก็เลยที่ทำมูขั้นสุดสู่จุดที่สำเร็จที่ทำไปก็คือย้ำอีกทีว่าคือแต่ละอย่างที่ทำคือต้องถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการมันถึงจะสำเร็จง่ายได้ เหมือนริต้าเพิ่งสำเร็จมาก็คือเรื่องที่ว่า
ภารกิจ
ภารกิจดาวศุกร์ที่ว่าคืออะไรก็คือริต้าเพิ่งได้รับเป็นตัวแทนประเทศไทยเพิ่งได้รับตำแหน่งมงลงมาเป็น Mrs. Thailand ประจำปี 2023 หรือปีนี้
ค่ำคืนอันสวยงามเลยนะ
ค่ำคืนนี้แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้
อ่ะ
ถ้าเกิดมีการโหวตมีการอะไรก็ขอกำลังใจด้วยเพื่อจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปได้รับเกียรติกลับมาสู่ประเทศของเรา
โอ้โหถือว่าเป็นภารกิจที่เลิศมาก
นะคะ ถึงได้บอกว่าที่ริต้าจัดหมู่ไปก็คือว่าริต้าก็ต้องดูด้วยว่าช่วงไหนมันจะต้องเดินหน้าช่วงไหนจะต้องอย่าเพิ่งอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีเวลาของมันแล้วถ้าเกิดคนที่อยากจะไปตอนนี้จะทันไหมบอกได้เลยว่าตอนนี้หยุดรับก่อน
อ๋อเตรียมไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วค่ะถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบที่ริต้าเคยบอกไปแล้วว่า12ปีดาวพฤหัสจะกลับมาตรงเนี้ยที่บอกว่าดาวศุกร์เนี่ยไปเรือนของดาวศุกร์หรือว่าเรือนของไกอาเนี่ย12ปีแค่ครั้งเดียวแล้วดาวอื่นๆอีกดาวอังคารก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีดาวเสาร์ดาวพุธเองหรืออะไรเองมันมีการเคลื่อนแล้วมีการอะไรแล้วสิ่งที่ทำสิ่งที่พาไปช่วงระยะเวลาที่ริต้าบอก24ถึง27เนี่ยตั้งแต่ที่ทำไปเนี่ยมันจะมีการเห็นผลอย่างชัดเจนแล้วก็เห็นเป็นแบบรูปธรรมอย่างต่ำๆเลยเนี่ยปีครึ่งถึง2ปีขึ้นไป
ก็เหมือนเป็นพลังงานของตัวเราด้วยคือเราอ่ะต้องมีพลังงานที่บริสุทธิ์แล้วก็ดีด้วยนะไม่ใช่ว่าดวงเราได้แล้วตัวเราแซดหรือนอยหรืออะไรแล้วมันไม่ได้
ใช่ ก็ไม่ได้ คือพูดง่ายๆว่ามันมีดาวโคจรเนี่ยมันเหมือนกับมีครึ่งหนึ่งแล้วมีสิ่งที่จะต้องมาช่วยสนับสนุนเราแล้วแล้วถ้าเราไม่มีความศรัทธาเพียงพอหรือว่าเรายังแบบคือไม่เปิดรับอ่ะใช้คำว่าไม่เปิดรับปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลเต็มที่
เหมือนการออกสนามรบอ่ะคุณถ้าเรารู้สึกว่าฮึกเหิมเราเต็มที่เราสู้เราแบบไม่ถอยเราอะไรต่างๆเรามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วกับสิ่งที่เราทำ
ไม่ใช่ว่าเหมือนออกไปแล้วอาวุธมีครบมือเลยแต่คิดในใจว่ายังไงก็แพ้
อ๋อ
มันก็จบ
ตัดขาตัวเองก่อนเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ค่ะริต้าจะเสริมให้นิดนึงค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นของคุณไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสมันจะเป็นไปในทางไหนริต้าให้คุณย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2020 หรือว่าปี 2563 ตอนช่วงต้นปีสิ่งนั้นจะมีการแก้ปัญหาในเรื่องนั้นแล้วมันจะเป็นเรื่องใหม่ที่จะได้รับการอวยพรได้รับพรจากดาวพฤหัส
อืม
แล้วเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบางคนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง
อ่า
บางคนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใจที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องที่ดีมากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นบางคนจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของชีวิตก็คือแตกต่างกันไปในแต่ละคนแต่ว่า
อืมแล้วแต่ดวงชะตาด้วยนะ
แล้วแต่ดวงชะตาแต่ว่าคุณอยากจะรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูลงลึกรายละเอียดเนี่ยคือจริงๆแบบนี้มันจะต้องดูลงลึกรายละเอียดในแต่ละคนเพราะว่าต้องดูพื้นดวงด้วยว่าโอเคดาวโคจรมาเป็นแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องไหนแล้วพื้นดวงของคุณเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องไหนแล้วก็คือต้องเอามา
เออ อืม
merge กันมารวมกันแล้วถึงจะทำนายได้อย่างละเอียด
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนที่ไปด้วยเนี่ยโอเคเขาจะได้รู้ตรงนี้แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้ไปด้วยหรือว่าคนที่ยังอยากรู้เนี่ยก็คือลองย้อนกลับไปตอนช่วงนั้นเนี่ยช่วงต้นปี
อืม
2563 เนี่ยมันเป็นเรื่องของอะไรเรื่องนั้นจะได้รับการแก้ไข
อืม
แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปอีกประมาณ18เดือน จะเป็นเรื่องนั้นที่มีการต่อยอดเป็นเรื่องเดิมที่มีการต่อยอดแล้วก็มีการแก้ไข
อืม
อันนี้ริต้าเอาเทคนิคของคือจะเป็นเทคนิคเขาเรียกว่ามันจะมีช่วงดาวนำทาง
อืม
turning point จะมีการเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนซึ่งจะเป็นเรื่องเดียวกันแบบเนี้ย18
อืม
เดือน
อืม
แล้วก็จะมีการทำมุมของดาวพฤหัสว่าคุณจะต้องไปในทางไหนก็คืออีก12เดือนคือมันจะมีหลายๆเรื่องคือพูดง่ายๆว่าช่วงระยะเวลานี้สำคัญมากครึ่งปีหลังนี้มันจะเป็นช่วงที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแน่นอนและเปลี่ยนไปในทางไหนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขอแค่คุณเปิดรับโอกาสขอแค่คุณยอมเปลี่ยน
อืม ไม่สิ่งสำคัญน่ะคุณต้องมีความมั่นใจในตัวเองด้วยอย่างหนึ่ง
มีความศรัทธาศรัทธากับใครศรัทธากับตัวเองค่ะ
เออ ค่ะ
ศรัทธากับตัวเองแล้วก็ศรัทธากับสิ่งรอบๆตัวเราสิ่งที่มองไม่เห็น
อืม
ที่เขามาสนับสนุนเราแล้วคุณต้องยอมเปิดรับโอกาสนั้น ใครอยากจะฝากมูตอนนี้พูดไปแล้ว
อ่า อืม
แล้วคนถามว่าอยากจะไปด้วยได้ไหมไม่ได้แล้วค่ะเต็มแล้วแล้วมีคนถามว่าแล้วจะไปอีกเมื่อไหร่ปีนี้ริต้าบอกตอนนี้ได้เลยว่าตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
อืม อืม
คือในปีนี้เนี่ยช่วงที่พีคที่สุดคือตอนนี้ถ้าเกิดจะจัดอีกหรือไม่เนี่ยต้องลงลึกคำนวณละเอียดอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดจะฝากมูฝากได้ค่ะแต่ว่าก็มีกำหนดปิดประมาณวันที่ 22วันที่22นี้ก็คือจะปิดแล้วค่ะไม่รับแล้วเพราะว่ามาทำไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว <laughs> เออ
ต้องไปแล้วแล้วทำไม่ไหวแล้วเพราะว่าจะต้องเตรียมทุกอย่างให้คุณด้วยต้องคำนวณดวงชะตาต้องทำอะไรหลายๆอย่างให้คุณด้วยเพราะฉะนั้นว่าถ้าเกิดใครจะฝากมูตอนนี้ก็ติดต่อไปได้ที่
อืม อืม
@ritabydna นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันก็
อืม
รอไปก่อนค่ะ
จริงๆอ่ะถ้าเราไม่ได้ไปเนี่ยการฝากมูเนี่ยมันเหมือนการที่เราได้รับพลังงานดีๆ เราต้องมีความมั่นใจก่อนสิ่งหนึ่งมั่นใจด้วยศรัทธาด้วยกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นบวกกับเหมือนกับองศาดวงดาวอย่างที่พิมพ์บอกว่าการดูดวงเนี่ยมันเหมือนการที่เราดูไทม์ไลน์ชีวิตว่าจัดระเบียบตัวเราเองว่าเราควรจะทำเรื่องไหนก่อนทำเรื่องไหนทีหลังเพื่อลดความผิดหวังในชีวิต
ค่ะ ค่ะ บางคนเขาบอกว่าการฝากมูไปมันจะได้จริงหรือเปล่าบางทีมันมองไม่เห็นแล้วมันจะเป็นยังไงริต้าบอกแบบนี้ค่ะขั้นแรกเมื่อคุณศรัทธาปุ๊บคุณจะเอาความศรัทธาเนี่ย มันจะไปกับริต้าละริต้าจะเป็นคนนำพาไปละแล้วพอนำพาไปก็จะมีแผ่นดวงของคุณไปด้วยในแผ่นดวงของคุณก็จะมีเหมือนเป็น DNA ของคุณเลยค่ะมีตัวเลข ในเรือนไหนมีดาวอะไรบ้างทำมุมอะไรบ้างจะเอาแผ่นเนี่ยไปแล้วที่สำคัญคือจะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือ
ที่เราใส่กันอยู
ที่เราใส่กันอยู่เนี่ยค่ะเป็นหัวใจแห่งความมั่งคั่งเนี่ยค่ะคือดาวศุกร์นะคะริต้าบอกคุณแบบนี้ค่ะเรือนที่ดาวพฤหัสไปอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นเรือนของไกอาไกอามีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนไกอาคือพื้นดินไกอาคือหินค่ะ
่
แล้วหินประจำดาวศุกร์คือหินสีนี้หินตัวนี้แล้วก็หิน rose quartz อีกอันหนึ่งคือเป็นหินประจำดาวศุกร์และประจำพื้นดินนี้โดยตรงเลยค่ะเพราะฉะนั้นริต้าจะเอาตัวเนี้ย ไปมูให้คุณเอาไปรับพลังงานให้คุณแล้วส่งให้คุณกลับมาถ้าเป็นผู้ชายจะมาใส่แบบนี้ไหมบางคนเขาแบบไม่อยากใส่
ใส่แบบนี้ก็ได้หรือ
จะใส่ก็ได้เป็น
จะเป็นสร้อยอย่างอื่นก็ได
หรือว่าคุณจะเอาไปแขวนหน้ารถก็ได้หรือว่าคุณจะเอามาวางไว้ตรงไหนก็ได้หรือว่าจะใส่กระเป๋าหรืออะไรก็ได้คือให้อยู่ใกล้ๆคุณมากที่สุดให้คุณมองเห็นให้คุณรู้สึกได้คือพูดง่ายๆเขาจะไปกับคุณแล้วริต้าก็จะมีวิธีให้ด้วยนะคะว่าพอเอากลับมาแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ
้
ก็จะมีวิธีให้คุณด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าใครสนใจ
รอบนี้คือรอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วคือรอบที่ดีที่สุดพีคที่สุดก็คือรอบนี้จะมีอีกหรือเปล่ายังไม่รับปากค่ะเพราะว่าต้องคำนวณให้ดีก่อน
ค่ะย้ำอีกครั้งเลยถ้าสนใจปิดรับ
นะคะ
22 พฤษภานี้นะคะ
ค่ะ
@lita by DNA ทักกันไปได้เลย
ค่ะ ค่ะแล้วใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะตอนนี้คุณต้องกดไว้เลยค่ะเพราะบางทีมันมีอะไรด่วนๆแบบเนี้ยคุณจะต้องรู้ก่อนใครอย่าให้ใครมารู้ก่อนคุณค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ